สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะไปกินหมูกระทะที่เดิมที่เราเรียนมหาลัย เราจบจากรังสิตนะคะ เราก็จะไปกินหมูกระทะที่รังสิตที่เราชอบกิน ร้านที่เราจะไปกินวันนี้คือกันเอง เดี๋ยวทุกคนมาติดตามเลย เรากำลังจะไปกันค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้มองกล้องหรอกค่ะ หนูมองจอค่ะ พี่บอกให้หนูมองกล้องค่ะ เรากำลังเข้ารถ เราจะไปกันแล้ว อันนี้กิฟนี้หนูซื้อจากเซเว่นนะคะ ของเด็ก กิฟอันนี้ก็ซื้อจากเซเว่นเหมือนกัน ตอนนี้กำลังอยากได้สีเหลืองค่ะ แต่ว่า
Yellow
ขอตังค์พี่ปื้มก่อนค่ะ
สีเหลือง
อีโต้
Yellow
กำลังไปค่ะ คนนี้คือคนขับรถเป็นนะคะ วันนี้หนูเป็นคนนั่งค่ะ เรากำลังจะไปกันค่ะ เราจะถ่ายถนนให้ดูแค่นิดเดียวนะ เป็นบรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าคนจะกินหมูกระทะเยอะหรือเปล่า น่าจะเยอะ เพราะเขาเล่นน้ำ เขาเลิกเล่นน้ำแล้ว ว้าย ตรงนี้มีปลาพงปลาเผานะคะทุกคน ตอนนี้ เราออกจากซอยบ้านเราก่อน แล้วเราไม่รู้เหมือนกันว่ารถจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปถ่ายตอนถึงที่นู่นเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ถึงร้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ หนูกำลังจะเข้าไป ไปแล้วก็
เปิดไมค์ได้เหรอ
เปิดแล้วมั้ง นี่ร้านนี้ อันนี้เป็นที่เราสั่งนะคะ อันนี้เป็นเมนู ว้าว นี่เราได้มาแล้วหมูกระทะ อันนี้เป็นตับหวาน นี่ อู้น่ากินไหม เดี๋ยวจะมากินกัน เราจะมากินกันเลย ว้าว อันนี้เป็นตำกุ้งสด เปิดด้วยส้มตำก่อนเลย ส้มตำร้านนี้อร่อยเวอร์ จะบอกเลย ถ้าใครยังไม่เคยกินต้องมาลอง อยู่ที่รังสิตนะคะ ขับเลยมอรังสิตมานิดนึง
ตับนุ่มมาก วันนี้เราต้องกินอะไร
หมูกระทะ ส้มตำ
หนูเป็นเด็กรุ่นไหนของรังสิต เขาเรียกรุ่นที่อะไร หนูรุ่นไหน
ไม่รู้
อ้าว
62มั้ง ลองให้ชิม แต่รสเขาเบาลงมากเลยแต่ก่อนเข้มกว่าเลย
อืม
เป็นไง แต่เบาลงนะแต่ก่อนเข้มเลย
เหรออันนี้กินง่ายนะ หนูว่าของหนูเรียกอะไรเรียกเด็ก62อ่ะ หนูเรียนคณะอะไร
เนื้อเผ็ด อันนี้เป็นตับหวาน
สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ เด็กรังสิตปี62คณะอะไรนะเมเทค ถ้ารุ่นน้องมาดู
กดฟอลด้วย
รังสิตโซตัสป่ะ แต่ว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้
กดด้วย
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่เมเทค จะบอกอะไรกับรุ่นน้องเมเทค
ไม่ต้องเรียนนี้ไป ไม่สนุก
สุกหรือยัง
สุกแล้ว
เด็กเมเทคทำ ย่างไก่สุกปะเนี่ย
สุก ลองชิมจิ้มดู สุกจนไหม้ไปแล้ว
แต่น้ำจิ้มอร่อยนะ
อร่อยเหรอ
น้ำจิ้มอร่อย
ลืมรสชาติน้ำจิ้มร้านนี้ไปแล้ว แล้วบอกกินอีกร้านนึง อีกร้านนึงก็อร่อยทุกคน เหมือนจะเคยถ่ายแล้ว
เคยถ่ายใน TikTok ไหนลองขายให้ร้านเขาหน่อย
ขอถ้วยก่อน ขอถ้วยก่อนจะเก็บให้หน่อยค่ะ
ขอถ้วยกับตะเกียบ
ให้ทำอะไรนะคะเมื่อกี้
ขายร้านนี้หน่อย ร้านนี้ชื่ออะไร
ร้านนี้ชื่อกันเองเมืองเอก
ทำไมคนที่เขาดูคลิปเราเขาถึงต้องมาตามคลิปนี้ ดูสิมันน่ากินแค่ไหน
น่าอร่อยนะทุกคน มันแบบ ไม่รู้ว่าอร่อย รสแบบนัวๆ
คนแถวนี้เขาก็คงมากินแต่ว่า ถ้าคนที่
อยู่ไกลก็คงไม่มา
ขายสิเราเป็น นักขายเราก็ต้องขายสิว่าทำไมเขาถึงควรมากิน
เพราะว่ามันอร่อย มันแซ่บ
แต่ว่าหมูกระทะบ้านเขาก็อร่อยเหมือนกันนะทำไมเขาต้องถอดมากินนี่ล่ะ
เพราะว่ารังสิตมันร้ายขอเบอร์เธอหน่อยได้ไหม เห็นแล้วมันทนไม่ไหว ให้พี่ไปส่งได้ไหม ของตัวเอง ถ้วยเอามากินน้ำซุป อันนี้ของพี่ปืน นี่ของน้อง
น้องบอกสิน้องจะใช้มือซ้ายมันบังกล้อง
หนูถนัดมือซ้ายหนูขอใช้มือซ้ายนะคะ ถ้าไม่ให้หนูก็ใช้อยู่ดี สามชั้นทุกคน
จริงไหมที่คนมือซ้ายมักจะฉลาดกว่าคนมือขวา
ไม่จริง แล้วแต่คน ถ้าคนฉลาดมือไหนก็ฉลาด
ก็ถูก สำหรับใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้แล้วเห็นคลิปร้านส้มตำก่อนหน้านี้ เรายังไม่ได้ปิดนะแต่แค่ครกเราพัง เดี๋ยวเรากลับมาเปิด เดี๋ยว เรากลับมาเปิดใหม่ตอนครกเรามาส่ง ฝากติดตามช่อง TikTok ถ้าเป็นแบบเรียลไทม์เราต้องไปดูที่ไหน
TikTok พี่ฝากช่อง TikTok ถ้าดูเดียวทำถ้าฝากไปดูที่ไหนคือ YouTube อ่ะ
ถ้าอยากดูชีวิตเราแบบเรียลไทม์ให้ไปดู TikTok ใครกับ
โอ้โหอาบน้ำมั้ง
มันร้อนนะทุกคนร้อน
ร้อนจริง แต่ส้มตำเขารสจางมากเลยอะ แต่ก่อนมันแบบ มันฟึบกว่านี้
เราเป็นนักรีวิว
หรือว่าตอนนั้นหนูเด็กปะมันก็เลยฟึบหรอ ไม่เด็กนะ อิ่มแล้วค่ะ ร้านอยู่นี่
ไม่หมด
นี่
ไม่แบตหมดก็เลยหยุดถ่ายไปแต่ว่ากินอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ค่าเสียหายวันนี้เท่าไหร่
440 บาท
ถ้าหมูกระทะโอเคนะทุกคน
หมูกระทะ220
เดี๋ยวเรา
ชุดละ
จะไปหาอะไรกินต่อ
ของหวาน
นะแม่งงมาก
ไปที่ตุ๊กตาตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสามมากรเมืองเอก
อยู่ใกล้ๆเลย มืดอ่ะ ย้อนแสงทุกคน
เราไปหาอะไรกิน
เรามาดูว่าเราจะได้อะไรกินที่ตลาดแล้วนะ
สัมมากรเมืองเอก
สามารถกรเมืองอีก ไป ตอนนี้น่าจะปิดกันหมดแล้วหรือเปล่า
เออ มันเริ่มขายประมาณเย็นๆนะคะแล้วมันก็ปิดไวอยู่ พอ
ไปดูว่าเราจะได้อะไรกิน
มิกเบอร์รี่ปั่นโยเกิร์ตค่ะ ไส้อั่วแล้วก็ไส้กรอกอีสานกินไส้กรอกอีสานที่อุ้ยดูที่เดิมสิร้านนี้อร่อยเคยกิน
ทำไมเราได้น้อยอ่ะ
มันติด
จิ้มเข้าสมองให้จิ้ม จิ้มทะลุเข้าสมอง ไม่มีอะไรให้กินแล้วเพราะว่าเขายัง
นี่ เขายังไม่กลับมาจากสง
ไม่กลับมาจากสงกรานต์แต่ว่าเราไปแล้วกลับบ้านดีกว่า ฝากกดเดินได้จบยังเราจะไปยังไงต่อ
กดไลค์
ฝากกดไลค์
กดแชร์ Subscribe ให้กับช่อง เขียวกับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน